ลุ้นกล่องสุ่มนะคะ เพิ่งมาถึง เราจะดูว่าเราจะได้เยอะหรือเปล่า
<laughs>
เรามาลุ้นกันค่ะ
เดี๋ยวแล้ว
แห่งแก่แต่เขามาส่งผลเด้อลูก
กำลังแกะเลย แกะเลยลูกแกะไหมคะ โอเค มีกุ้งมังกรหรือเปล่า เราต้องได้กุ้งมังกรได้ปลากระพง
ลมด้วยที่
ได้หมึกกระดองยักษ์แล้วลูกเนาะ
นั่งลงดีๆลูกโอ้หัวซ้าย
ดูเดี๋ยวป๊าป๊ากุ้งมังกรให้ดูแล้ว ได้กุ้งมังกรไหมนะ ขอให้ได้กุ้งมังกรนะคะ
จ๋า
ฮ่าฮ่าฮ่า
เราจะได้กุ้งมังกรเราจะทำซาซิมิ
ฮ่า
จะมีกั้ง
เทมปุระ
อันนี้เปิดลูกแล้วเปิด
อะไรสอง
เล่นเปิดเลย
ว้าว
ว้าว มีข้างในห่อมานะคะ แพ็คมาดี
ขึ้นจากน้ำมันขึ้นนี่นี่เฮ้ยได้กุ้งวะ
กุ้งอะไร <laughs> เรากุ้งก่อน นี่เราไม่กุ้งมังกรหรือเปล่า
นี่ดิ เฮ้ยนี่หน่วยเงา
แข็งออกนี่ไงตัวนี่ไง
เฮ้ยกุ้งมังกร
เหรออันนี้หอยเชลล์เอาเราแกะไปใส่นู้นว่าเราได้เยอะไหม
กุ้งมังกรเนี่ย คือดีเลย
ได้กุ้งมังกร เราได้กุ้งมังกรนะคะ
ตัวใหญ่ไหม
กุ้งมังกรค่ะ ได้หนึ่งตัวแล้ว
โอ้ยยังอะลูก อันนี้ปลากระพงเลย
อุ้ยปลา
ปลากระพง
ของนึ่งซีอิ๊ว
อุ้ยนั่นไงได้อีกตัวกุ้งมังก่ร
หมึกใหญ
ก็กุ้งมังกรได้กี่ตัว
ว่านี่ก่อนเลยเนี่ย
เออ
บ้าหนวดมันเลยไป
หนวดมัน ตัวเดียว
ได้ตัวเดียวโอ
อันนี้กั้งเหรอ
้
แข็ง
เออกลาง
ก้าง
อันนี้กั้งเฮ้ยลูกยังนี่
ก้าง พอซ่าขึ้นไปเลย
นี่เลยปู
มานะมานะ
มีหอย
แล้วก็ได้นี่
เด็ก
หอยนางรม
หอยนางรม หอยหลอด
มีหอยหลอด มีกุ้ง มีปลาหมึกไง
กุ้งมังกรได้ตัวเดียวเหรอ
โอ้
นี่ปลาหมึกไง
ปลาหมึกโคตรใหญ่เลยอ่ะ
โอ้ปลาหมึกใหญ่มาก
ขึ้นจากทะเลไปขึ้นนี่ดีนี่
เออ
ปลา
อันนี้ปลาอะไรเนี่ยปลากระพง
ปลากระพง เราจะทำอะไรกินอ่ะ
กระพงนึ่งซีอิ๊ว
ไม่รู้แหละ
เดี๋ยวให้ย่าทำ
ใครทำก็ทำเลยดูสิ
หอยเชลล์
ไข่เชลย่างเนย
หอยเชลล์ย่างเนย
500มันได้เท่าไหร่เนี่ยดูสิ
นี่มีกั้ง กั้งซาซิมิ
<laughs>
โอ้ได้หมึกยักษ์หมึกยักษ์ตัวหนึ่ง
น้องคอยอยากกินน้ำแข็ง
ในมังกรตัวเดียว
กินไม่ได้ เธอเอาใส่หน่อยเบอร์ละ แค่เสีย
พอแล้วละ
เก็บใส่ฝาล่างไหม
แค่ทายอย่างไรเหรอ พอแล้วโอเค